ดังถูกสะกดบังคับให้ต้องมอง
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่อะไร
ดังถูกสะกด
เพื่อนพี่สนใจน้องอ่ะ น้องคิดเท่าไหร่หรอ
โทษนะเป็นคนเชียร์แขกไม่ได้รับแขก
เฮ้ย เชียร์แขกก็รับแขกได้ พี่มีเงินนะ
นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง อีพวกเด็กบ้านรวยพวกเนี้ย คิดว่าผู้หญิงเขาซื้อได้ด้วยเงินเหรอ
20,000พอไหม 25,000
เพื่อนคนไหนอะ
คนที่นั่งอยู่บนโต๊ะใส่แว่นตรงนั้นอะ
ก็หล่อดีนะ ขอเป็น30,000ก็แล้วกัน ดูท่าทางแล้วน่าจะทำอะไรไม่เป็นอะน่าจะเหนื่อยหน่อย
เคี่ยวจังนะเราอะ
ของซื้อของขายไว้ใจใครไม่ได้หรอก
ใครพูดนะพูดว่าเชื่อเซ วันเนี้ยนะคนดี ถ้าคิดจะรักรักสักคนอย่างเงี้ย รักแล้วดีๆทุกคน ก็เพิ่งรู้ผู้ชายอย่างเงี้ย เนี่ยดีไม่มีอะไรเสียดีๆอย่างเงี้ยทุกคนเนอะ อ๋อเหรอ ฉันเองนะผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ไปกับใครทั้งนั้น หรือเธอจะให้ฉันทำให้เหมือนกันหรือถ้าเธอจะเอางั้นฉันก็ทำได้เลยทันที อ๋อเหรอ